มาเนี่ยเราก็โดดคาบเรียนใช่ไหมวันนั้นเขาประกาศชื่อเรียกเราฝ่ายปกครองเราก็บอกแฟนเราเดี๋ยวมาแฟนเราบอกไม่ต้องไปหรอกบอกไม่ได้เขาเรียกอาจารย์เรียกเดี๋ยวเรามาเราก็ไปเชิญผู้ปกครองเดี๋ยวเข้าไปในห้องฝ่ายปกครองปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองนะบอกอาจารย์เรื่องอะไรบอกเราไปทำอะไรไว้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ไม่ได้เข้าเรียนคาบนี้เอง
อ่า เหตุผล เราก็คิดว่าเรื่องนั้น
ใช่เราไปถ่ายเงินใครบอกผมไม่ได้ถ่ายเงินใครเลยก็เนี่ยเขามาฟ้องว่าเราอะไปถ่ายเงินเขาหนึ่งร้อยบาทสมัยก่อนอะห้าบาทสิบบาทใช่เราบอกไม่ใช่ผมแล้วบอกไม่ใช่ได้ไงอะก็เขามาแจ้งอะว่าเป็นเราเอาเบอร์หน่อยเบอร์บ้านหน่อยเราก็กดเบอร์บ้านย่ารับย่ามาที่โรงเรียนหน่อยอาจารย์เชิญย่าก็นั่งมอไซค์วินมาย่าเข้ามาเลยเขาไม่พูดเลยนะย่ามาถึงเขาบอกเดี๋ยวขอไล่ออกนะแค่เนี้ย
พูดเมื่อกี้บอกห้าบาทสิบบาทเอง เออ พอย่านั่งปุ๊บ
เดี๋ยวขอไล่ออกนะ
ฝ่ายปกครองบอกเลยขอไล่ออก
ขอไล่ออกไม่มีโอกาสเลยงงเลยย่าก็ไม่ขอเราก็ไม่ขอเราก็งงเราไม่ผิดอ่ะออกก็ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกู
พูดอย่างนี้มาทิ้งท้ายไว้
เราออกมานอกห้องเนี่ยนั่งเต็มเลยนะเพื่อนเต็มเลยนึกว่าเป็นห่วงเฮ้ยอยู่บ้านแพ้วชื่อโกนะ
เป็นไง อยู่บ้านแพ้วเรียกเรียก